มาถึงกันหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะคุณขาอย่างที่ดิฉันบอกไว้แข็งแรงบึกบึนและมีพลังนอกจากเด่นการละครแล้วการออกกำลังกายก็เด่นอีกด้วยค่ะหนุ่มบิ๊กเอ็มลิขิตค่ะนะคะที่แฟนๆช่องเจ็ดสีนะคะบอกว่าโอ๊ยตายแล้วภาคเหนือก็บอกคิดถึงภาคใต้ก็คิดถึงภาคอีสานก็คิดถึงวันนี้หายคิดถึงแน่นอนค่ะเพราะว่าเราจะพาไปดูกิจกรรมยามว่างของหนุ่มบิ๊กเอ็มกันแอส
โอ้โห เย่ ค่ะ โอ้โห extreme มากเลยอ่ะไม่ธรรมดาปีนป่ายแบบนี้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเจ็ดสีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบิ๊กเอ็มลิขิตนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าหุ่น fit and firm แบบนี้เนี่ยผมทำได้ยังไงครับ ผมเลยจะพามาดูเคล็ดลับของผมนะครับ กับกีฬา extreme สุดมันจะเป็นอะไรนั้น ไปชมกันเลยครับ
เรื่องลุยๆ ขอให้บอกบิ๊กเอ็มเลยครับ โดยเฉพาะกีฬา extreme อย่างการปีนหน้าผาจำลองและเครื่องเล่นที่ใช้กำลังแบบนี้ยิ่งถนัดเลยครับ เริ่มต้นแบบเบาๆกันก่อนด้วยเครื่องเล่นแปลกตานี้เลยครับ เห็นแล้วต้องบอกว่าบิ๊กเอ็มชิลมากเลยนะเนี่ย การออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บิ๊กเอ็มรัก พอๆกับแฟนคลับที่มาให้กำลังใจกันถึงที่นี่ เรียกว่าเป็นกำลังใจสำคัญของเขาคนนี้เลยแหละครับ
ขอบคุณมากไม่รู้จะให้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนก็ให้เป็นฝากเป็นผลงานละครแล้วกันนะครับ อยากให้ติดตามผลงานละครของผมไปทุก ๆ เรื่องเลยครับ รักผมแบบนี้ตลอดไปผมก็จะรักแล้วก็ดูแลทุกคนเป็นอย่างดีครับ
เอาล่ะมาถึงเครื่องเล่นที่ท้าทายความกล้าของบิ๊กเอ็มที่สุดกันบ้างครับ วิธีการเล่นก็ง่ายง่ายแต่ตอนลงเนี่ยทำใจยากอยู่เหมือนกันนะครับ
เห็นอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะไม่น่ากลัวขึ้นไปโอ้โหน่ากลัวมากอะแต่สนุกครับพอลงมาตรงนี้ มันมาก
แฟนๆ ก็รอติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้กันได้ในละครเจ้าพายุ บู๊สะใจกับนางเอกคู่ขวัญฮาน่าลีวิส พร้อมทั้งยังมีละครเรื่องผักบุ้งกับกุ้งนาง ประกบกับนางเอกแคทซอนย่าสิงหะ ซึ่งตอนนี้สาวแคทก็เพิ่งไปทำผมสีสุดจี๊ดเปลี่ยนลุคเป็นสาวเปรี้ยวซะแล้วล่ะครับ และละครเรื่องใหม่ที่บิ๊กเอ็มเตรียมจะเปิดกล้องก็คือเรื่องหงส์เหนือมังกร งานนี้มาพร้อมนางเอกมินพีชยา รวมด้วยแบงค์อาทิตย์ ติดตามความเคลื่อนไหวของละครเรื่องใหม่จากช่องเจ็ดสีกันได้ ที่สนามข่าวบันเทิงนะครับ
นี่เรากระซิบบอกการกระซิบกระซิบว่าไงคะคุณปุ้ม
ไงล่ะ กระซิบว่าหงเหนือมังกรวางตัวแล้ว
โอ้
น้องบิ๊กเอ็มและมินพีชยาน้องแบงค์อาทิตย์ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว คุณคะอันนี้กระซิบเหรอคะเสียงดังไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเลยอ่ะ
แล้วคะให้รู้กันไปเลยแฟนละครเจ็ดสีนะคะติดตามโอ้โหละครของน้องบิ๊กเอ็มนี่อีกเพียบเลย
อ่าฮะ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของนักแสดงเจ็ดสีต้องดูนี่ค่ะสนามข่าวบันเทิงอย่าไปมโนเองนะคะไม่เอาไม่เอาดูพวกเรานะคะคุณ
ไม่ได้ไม่ ต้องหลายต่อหลายเรื่องนะคะที่คาดเดากันไปเดี๋ยวเรานำมาบอกกันได้เลยมีความคืบหน้าอย่างไรแต่ว่าตอน
ค่ะ อ่ะฮะ จ้าจ้าจุ